สวัสดีครับผม Mr. Nick นะครับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงปัญหาส่วนใหญ่นะครับที่มือใหม่เนี่ยเพิ่งเริ่มใช้วอเนี่ยก็จะเจอนะครับนั่นคือปัญหา ถูกรบกวนคลื่นรบกวนคลื่นรบกวนรบกวนรบกวนนะครับนั่นก็คือปัญหานะครับคลื่นรบกวนเวลาเราใช้งานนะครับซึ่งวันนี้นะครับผม Mr. Nick นะครับก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขปัญหานะครับกรณีที่เราใช้งานเนี่ยแล้วเจอคลื่นรบกวนนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าคลื่นรบกวนเกิดจากอะไรนะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับเครื่อง Echo EC 12S นะครับถูกตั้งช่องใช้งานนะครับด้วยความถี่นี้นะครับการทำงานของวิทยุสื่อสารเนี่ยจะสื่อสารด้วยความถี่นะครับคลื่นรบกวนนะครับก็เกิดจากคนนอกนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับใช้ความถี่นะครับหรือช่องตรงกับเรานะครับทำให้เรานั้น ถูกรบกวนถูกรบกวนถูกรบกวนนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุนะครับว่าทำไมเราถึงถูกคนนอกมารบกวนนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับว่าเราถูกคลื่นรบกวนเราจะแก้ไขยังไงนะครับหลักการหลบคลื่นแทรกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทั้งหมด2เทคนิคนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือเปลี่ยนช่องหนีนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคลื่นรบกวนเนี่ยเกิดจากคนนอกนะครับมาใช้ความถี่ตรงกับเราทำให้เรานั้นถูกรบกวน นะครับหลักการนะครับก็คือเราก็แค่เปลี่ยนช่องหนีแค่นั้นเองนะครับก็ทำให้คนนอกที่ใช้ความถี่ก่อกวนเราก็จะก่อกวนเราไม่ได้แล้วนะครับคราวนี้ผมจะแนะนำนะครับให้ใช้ช่องนะครับกรณีที่เราจะเปลี่ยนช่องนะครับให้ใช้ช่องที่เกิน 81 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเป็นช่องใหม่ที่กสทช.นั้นกำหนดมาให้ใช้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย80 ช่องตอนนี้เป็น 160 ช่องจะทำให้คนใช้นั้นน้อยลงนะครับก็แนะนำนะครับหลีกเลี่ยงช่องพวกเลขสวยๆพวก100อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า130 140 160อะไรอย่างเงี้ยครับให้ตั้งช่องเช่นแบบยากๆคนไม่ตั้งกัน1 4 3อะไรแบบนี้ครับก็โอกาสที่จะคนอื่นเนี่ยมาจูนกับเราหรือว่าตรงกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่1เทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาคลื่นรบกวนนะครับนั่นก็คือการตั้งโทนนะครับการตั้งโทนนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันป้องกันคลื่นแทรกเฉพาะนะครับโดยทั่วไปเนี่ยวอทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Splendour Echo EC12 นะครับหรือว่าตัว hytera TF418 ตัวเล็กๆ 0.5 วัตต์ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันโทนนะครับคือฟังก์ชันป้องกันคลื่นแทรกนะครับการตั้งฟังก์ชันป้องกันคลื่นแทรกดียังไงนะครับตัวอย่างนะครับสมมติว่าตัวนี้นะครับ ถูกก่อกวนอยู่เห็นไหมครับ เวลาเราตั้งโทนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยนะครับตั้งเป็นค่าโทน1นะครับ เวลาเราตั้งโทนแล้วนะครับ ความถี่ตรงกันนะครับ ก็รบกวนกันไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันโทนนะครับมีไว้เพื่อป้องกันคลื่นแทรกเฉพาะอันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับดีกว่าเทคนิคที่1เยอะนะครับ แต่ฟังก์ชันโทนก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับ คือโทนเนี่ยมีไว้ป้องกันคลื่นแทรกก็จริงนะครับ แต่ว่าบทสนทนาของเรานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งโทนแล้วนะครับ ก็ยังถูกดักฟังได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของการตั้งโทนนะครับ การคุยความลับอะไรอย่างนี้นะครับ คนอื่นก็ยังดักฟังได้อยู่ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของ การตั้งโทน ก็ขอสรุปอีกทีละกันนะครับ เทคนิคการหลบคลื่นแทรกนะครับ มีกันหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการเปลี่ยนช่องนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในประเทศไทยเรานะครับวอแดงเนี่ยผมว่าน่าจะมีใช้กันเกิน 1 ล้านตัวนะครับ แต่ว่าความถี่ที่กสทช.ให้มาเนี่ยมีแค่ 160 ช่องนะครับ ต่อให้เราหลบคนอื่นนะครับ ก็มีโอกาสไปเจออีกคนหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเลือกช่องที่มันดีแล้วนะครับ วิธีที่สุดก็คือตั้งโทนนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ทุกคนนะครับ ควรจะรู้วิธีนี้นะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาคลื่นแทรกคลื่นรบกวนได้ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบนะครับ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับผม Mr. Nick นะครับกับช่อง Richwave แล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ